กราบสวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้ลุงหลอด FC มีรายการบั้งไฟนะครับผม อ่าบั้งไฟจุดถวายปู่ตานะครับณ ฐานจุดบ้านทุ่งบัวแดงนะครับบ้านสำโรงตำบลคูเมืองอำเภอมหาชนะชัย วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้บั้งที่หนึ่งจอเจริญสุข บั้งที่สองวิทยาการเกษตรบั้งที่สามกุ้งเจริญทรัพย์บั้งที่สี่เทพทัพหลวง บั้งที่ห้าสอแท็กเตอร์ บั้งที่หกทำยุ่น บั้งที่เจ็ดสอพรวิมลบั้งที่แปดทองภักดี บั้งที่เก้าโตซ่า บั้งที่สิบเท้าผาแดง บั้งที่สิบเอ็ดไผ่สีทอง สิบสองเทปากเก้าเก้าบวกบ้านสวนลินลดาเก้าเก้า บั้งที่สิบสามสอราชวงศ์ บั้งที่สิบสี่ อรุณีเบิกฟ้า สิบห้า เจ๊ไก่สังลุย สิบหก แสนสิรินะครับผม ส่วนหมัดเด็ดลุงหลอดคือติ๊กสีแดงเป็นหมัดเด็ดลุงหลอดนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวบ่ได้เกี่ยวข่ายไฟใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผม มีบังที่หนึ่งกับจอเจริญสุขนะครับผมมื้อนี้ทำเวลาได้ สี่ร้อย พอดีนะครับ หรือสอบุญยื่นนั่นเองนะครับ มื้อลุงหลอดกับว่านาสิหวานเจี๊ยบเหมือนเช่นเคยนะครับผมบังที่สองทำยุ่นนะครับทำยุ่นกับปีที่แล้วก็ฟอร์มดีเป็นบั้งไฟเก่งครับสอพรวิมลคือกันนะครับผมก็เป็นบั้งไฟเก่งนะครับ เป็นบั้งไฟหมานของลุงหลอดลุงหลอดก็เลยให้เป็นมัดเด็ดนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวครับ บางที่ อีกบางหนึ่งกับ บางที่สี่ไผ่สีทองนะครับลุงหลอดให้แค่สี่บางสี่มัดเด็ดนะครับมืออื่นนะครับผมให้พิจารณาเอานะครับ เห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้มานนะครับผมส่วนของวัน วันที่ ยี่สิบสาม คือเหมือนที่ลุงหลอดทำคลิปนี้ครับวันที่ ยี่สิบสาม แดงจึงคืงนะครับ มัดเด็ดลุงหลอดให้ไปหาบังผ่านสองตายสองจาวหนึ่งก็ถือว่าเอาตัวรอดได้อยู่นะครับผม <laughs> สำหรับลุงหลอดเอาตัวบรอดนะครับผม <laughs> อ่ะก็ขอให้โชคให้มานนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับผม มาร่วมเชียร์บั้งไฟตื่นเต้นเร้าใจไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ